รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านมูยกสยาม
อาจารย์แบบว่าทรงกันเนี้ยคล้ายๆคนที่มาจีบคุณว่างั้นเถอะ
เออมันมีคนมาแอลหนู
เออ
จำว่าเหมือนปะ
เออคล้ายไหมล่ะอาจารย์
อ๋อเออมีความคล้าย
เห็นไหม
<laughs> คิดจริงๆไงประเด็น ก็มึงคิดไงไม่คิดแล้วมันจะคิดถึงมันได้ยังไงอ่ะ
อาจารย์
ต่อไปกัน
เอาคำถามแบบจริงจังหน่อยเจออาจารย์
เอ้าเมื่อกี้ฉันก็จริงจังนะ
ไม่ได้อันนั้นยังแบบไม่จริงจังเอาของผมจริงจัง งูเขียวสีอะไรครับ
สันดาน
เออจะเอากระโถนแบบ
หนักกว่ามันอีกนะเนี่ย <laughs> คนเราความอยากหรือตัณหาเนี่ยไม่มีคำว่าอิ่มท้อง
อื
มันจะกลืนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็มท้องมันสามารถตักตวงความอยากตัวนี้ได้เรื่อยๆ
ม พี่ก๊อฟตื่น
อืม
ตื่น
อะไร
ตื่นได้แล้ว
ทำไม
ตื่นทำเราอยู่บ้านคนตื่นทำต้องตื่นแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านตื่นทำนอนได้
แหมอธิบายหมดเลยเลยไม่ต้องขยายอะไรกันแล้วอ่ะไม่เป็นคนอย่างเงี้ย
เอาเหรอทักทายคุณผู้ชมก่อนไหม
อ่ะได้ได้ได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในรายการคุยยกบ้านหมู่ยกสยาม
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชาวรัศมีค่ะ
อ๋อนี่เราอยู่บ้านคนตื่นทำแล้วเหรอ
ใช่อากาศดีไหม
โอ้จริง
เออเนี่ยดูสิ
เหมือนมาเที่ยว
ถ้าเราอยู่บ้านคนนอนทำอ่ะอันเนี้ยนอนได้
อันนั้นเอามาพึกเอามาพา
โอ้
คุณผู้ชมบอกมาบอกว่าอยากให้เรามาพูดคุยกับคุณเบียร์อาจารย์เบียร์หน่อยขอมาเยอะ
เออ คุณผู้ชมเราคุณผู้ชมเราซาดิสเนาะ
อืม
คือไม่ได้แบบเหมือน
อยากโดนกระโถน
เออ เออ
เออเราก็รู้อยู่แล้วเนาะอาจารย์เบียร์ก็ประวัติก็เอาจริงรู้กันหมดแล้วล่ะ
เออ
เมื่อก่อนเคยทำงานใช้ชีวิตสุดทางเที่ยวสัมมาเลเทเมาใช้คำนี้แล้วกันเคยเป็นหมอดูหมอผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออร่างทรงร่างทรงก็เคยนะ
เออนั่นแหละ เออเออ
เออจนวันนี้ก็มาตอบคำถามธรรมะแต่ตอบแบบจี๊ดอะตอบแบบ
อ่า
แต่จะโกรธก็โกรธไม่ลงนะเอาจริงๆเออปกติเราใครด่าเราเราต้องโกรธป่ะ
จริง ใช่
นี่เหมือนชอบอะชอบถามให้โดนด่า
อยู่ในโหมดอยู่ในโหมดนี้รู้ไหมโหมดคล้ายๆเอ่อป๋าเทพนะค่อมอ่ะ
เออ
เออยิ่งด่ายิ่งชอบ
อ่ะ นี่มันแบบขั้นเนื้อขั้นตัว
ทำไมอ่ะ
อยากโดนด่าไปละ ไปละอยากโดนด่าไปละเออ
<laughs> เฮ้ย ทิพย์ หลังๆทำไมซาดิสนะเดี๋ยวผู้ชายเข้ามาถามก่อนเว้ยเฮ้ยมีผู้ชายเหรอ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห อย่างแรกที่อยากจะบอกบ้านไกลมากเลยค่ะอาจารย์
<laughs> บ้านเราหรือบ้านอาจารย์
เออ ก็ไม่แน่ใจอ่ะ คือทีมงานบอกว่าหนองจอก แต่ว่าทีมงานก็บอกฉะเชิงเทราไปเลยก็หมดเรื่องอ่ะ
เออ <laughs> อีกนิดเดียวอะนะ ไม่แต่เอาจริงบ้านอาจารย์อากาศดีนะ
ใช่อีกนิดเดียว
ลมเย็นพัดตลอดเลยอะ
หนองจอกบ้านนอกกรุงเทพ มันเป็นบ้านนอกของกรุงเทพชายตะเข็บสุดละ
เออ เออ
อืมแต่เอาจริงๆว่าตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคุยกับอาจารย์ไงอ่ะ
ฮะ ทำไมอะ
คือมองหน้าอาจารย์แล้วอ่ะ มันแบบจิตมันมันไม่เป็นปกติอะตอนเนี้ย
เพราะว่า อาจารย์แบบว่าทรงตอนเนี้ยคล้ายๆคนที่มาจีบคุณว่างั้นเถอะ
เออมันมีคนมาแอลหนูอาจารย์ว่าเหมือนปะ
เออ เออคล้ายไหมล่ะอาจารย์
อ๋อเออมีความคล้าย
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> แล้วเราเล่นด้วยกับเขาไหม อ๋อไม่เอาอ๋อ
เออ
เออ
เอาไม่เอาแล้วมึงจะไปหวั่นไหวทำไมล่ะทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> ทุกอย่างได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
ไม่หวั่นไหวแต่มันเหมือนกับคุยกับอาจารย์แล้วมันเหมือนกับบางทีเราอย่างเงี้ยเราไม่มีสติอย่างเงี้ยเห็นไหมคุยกับอาจารย์แต่จิตมันไป
เออ
เหรอ
นึกถึงคนอื่นทำยังไงให้จิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวว่าตอนนี้คุยกับอาจารย์เบียร์นะไม่ได้คุยกับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มึงคิดจริงๆไงประเด็น ก็มึงคิดไงไม่คิดแล้วมันจะคิดถึงมันได้ยังไงอ่ะวิธีการก็คือเราต้องเอาสติกลับมาอยู่กับกาย
อาจารย์ เน
เออ่
คือเวลาเราคุยอ่ะเราก็ต้องโฟกัสที่คำที่เขาพูด
ครับ
ไม่ใช่ไปโฟกัสอย่างอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเจตนาในการที่จะสนทนาธรรมหรือจะคุยกับใครก็แล้วแต่จะเจรจาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับไปโฟกัสที่หู
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราหูเนี่ยแต่ตอนนี้เราจะกำลังเอาตาไปโฟกัสแล้วแล้วเราก็เริ่มปรุงแต่งว่าทำไมหน้าเหมือนจังเลยแว่นก็แบบเดียวกันหัวก็คล้ายๆกันรูปร่างหน้าตาผิวพรรณก็เหมือนเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นเหตุให้เราอ่ะปรุงแต่ง่ไปเรื่อย
อืม อา
ครับ
สุดท้ายแล้วเวลามันปรุงแต่งเนี่ยเราก็จะไม่ชัดเจนกับหูที่เรากำลังได้ยินฟังเสียงอยู่
อ
นั่นไง
เพืราะฉะนั้นถ้าตาเราเนี่ยกระทบแล้วมันเกิดไปคิดอย่างอื่นมันไม่ได้คิดไปตามสิ่งที่ได้ยินทีนี้เวลาเราคุยกับผู้สนทนาเรามันก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์เต็มที่แล้วเพราะอะไรมันไปเกิดประโยชน์ในใจแทน
ม อืม เออดังนั้นตาเนี่ยเห็นสักแต่ว่าเห็นหูได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินแล้วจิตก็จดจ่ออยู่ตรง
ฮะ เออ
โอ้ฉลาดเนาะ
นี้ อ้าวอาจารย์หนูดูเหมือนโง่ใช่ป่ะใช่หนู
เออ
เออ
โง่อาจารย์
<laughs> เอาคำถามแบบจริงจังหน่อยเจออาจารย์
ต่อไปเดี๋ยว เอ้าเมื่อกี้ฉันก็จริงจังนะ
ไม่ได้อันนั้นยังแบบไม่จริงจังเอาของผมจริงจัง งูเขียวสีอะไรครับ
ไอ้สันดาน
เออตาเอากระโถนแบบ
หนักกว่ามันอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะไม่มีคนมาถามทุกวันเลยอาจารย์
เออมันมีมามันมันส่วนใหญ่มันจะเป็นเด็กนักเรียนมปลาย
อืม
คือเราพอเราเริ่มไปบรรยายตามโรงเรียนอ่ะเด็กมันเห็นเราอย่างเงี้ยแบบมันโจ๊กอ่ะ
ฮะ
เวลาเข้าไปเด็กมันตั้งคำถามอะไรก็ได้แล้วเราก็ตอบอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เราก็ด่ามันก็เลยมาตั้งคำถามแบบนี้เรื่อยๆพอเวลานั้นมันแบบมันไม่ได้มีโอกาสในการที่เราไปบรรยายโรงเรียนมันมันก็เลยเข้าเข้ามาในไลฟ์สดเรามาปั่นมาป่วนมาอะไรอยากให้อาจารย์มาโรงเรียนจังเลยแล้วมันก็เริ่มถามคำถามไปเรื่อยเปื่อยแล้วทีนี้
เออ
เอ่อ
เออ
อาจารย์เอาหลักแนวทางเนี้ยมาจากไหนที่แบบสอนไปด้วยด่าไปด้วยแอบปลูกฝังไปด้วย
อืมอืม
ไม่ได้เอามาจากไหนเลยคิดเอง
อืม
คือโดยสไตล์อาจารย์เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วคือเวลาเป็นคนพูดอะไรแต่สมัยทำงานอย่างเงี้ยทำงานประจำเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเวลาเราพูดอ่ะเราเป็นคนพูดแบบเนี้ยพูดจำคำด่าคำแต่มันไม่มีใครโกรธเราเพื่อนเรามันขำมันตลกกลายเป็นแบบเราด่าคำไอ้นั่นอีนี่แต่กลายเป็นแบบว่ามันนั่งขำกันอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยจับจุดได้ว่าตั้งแต่เราเรียนจนมาทำงานเราคุยแบบเนี้ยมาตลอดแล้วเวลาเรานินทานี่คือมันมาก นินทาชาวบ้านนินทาเจ้านายนินทาแผนกคนอื่นอย่างเงี้ยนินทาแผนกบัญชีเวลาเราพูดนินทาคนอื่นอ่ะมันกลายเป็นเรื่องสนุกแล้วคนก็ตั้งใจฟังเราแล้วก็กลายเป็นแวดล้อมรอบข้างเรามาทุกครั้งเวลาเราไปแผนกไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะรีบเรียกเราไปอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเวลาเราไปแล้วมันสนุกเกิดความสุข
อืม เออ
เออ
มัน
กลาย กลายเป็นเวลาเราด่ามันกลายเป็นมีความสุขสำหรับคนอื่นที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมันไอ้เหี้ยคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันสังเกตไหมคนเราไม่ชอบให้คนด่า
เออ
แต่จะมีเพื่อนบางคนที่เรามีความรู้สึกว่าเราชอบยั่วให้เขาด่าเราแล้วเรา happy
เออด่าแล้วมันถูกต้องถูกต้อง
เอออาจารย์ว่ามันเพราะอะไรทำไมการด่าของอาจารย์คนไม่โกรธและแถมมายุให้เราด่าอีกอ่ะ
เออ
คือการด่าของอาจารย์มันเป็นด่ามันเป็นด่าแบบตามความเป็นจริงอะ
ครับ
อืม
อย่างอาจารย์ด่าเรื่องสันดานป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยพวกสารแหน่เรื่องคนอื่นอย่างเงี้ยพวกยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับชาวบ้านตลอดเวลาพอเราอาจารย์ด่าแล้วอาจารย์จะยกตัวอย่างยกตัวอย่างความเป็นตัวเองนี่แหละให้เขาเพราะว่าแต่ละคนมันเหมือนกันสันดานเดียวกันอยู่แล้วเราก็พยายามยกตัวอย่างให้มันเข้าใจแล้วมันก็บอกว่าเออกูเป็นแบบนั้นจริงๆ
อ่า เออ
แล้วมันก็แล้วเราจะการยกตัวอย่างของเรามันตลกไง
อ
พอเวลามันตลกปุ๊บืเขาว่าขำตัวเองว่าเออว่าที่อาจารย์พูดมามันใช่เขา
ม
เออเออ
เลย มันใช่ตัวเองเลยพอเวลาจะยกตัวอย่างแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกเริ่มรู้สึกได้ว่าเออว่านิสัยแบบนี้มันไม่ดีพอเราพูดเสร็จปุ๊บยกตัวอย่างเสร็จปุ๊บตลกขำเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มตบเขาคำสอนละเราก็จะเริ่มสอนเขาว่าแบบนี้ไม่ควรทำนะสันดานแบบนี้ไม่ดีนะมันกระทบกับคนอื่นยังไงเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองผู้อื่นยังไงเขาก็จะเริ่มเข้าใจได้ทีนี้เขา
อืม อืม
ครับ
ก็จะเริ่มกลับมามองตัวเองว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบนั้นไหมเมื่อพฤติกรรมเขาเป็นเขาก็จะเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองชีวิตเขาก็จะดีขึ้นกว่าเดิมละ
อืม อืม
นี่คือลักษณะการสอนของอาจารย์
King Power พร้อมเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับ King Power Delights and Surprises More Power More Possibilities with Power Pass ฉลองครบรอบ สามสิบหก ปี King Power สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ สู่ Power Pass ระบบสมาชิกรูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมกับเอกสิทธิ์เหนือระดับให้กับสมาชิก ทั้งสินค้าแฟชั่น เครื่องสำอาง น้ำหอม แว่นตาจากแบรนด์ดังชั้นนำ พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ให้เป็นไปได้ พร้อมเชื่อมต่อทุกบริการในเครือ King Power กับพันธมิตรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แบรนด์ชั้นนำ และสิทธิพิเศษจาก Garage Reward แบบจัดเต็ม สามารถสมัครสมาชิกได้ง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุฟรี พร้อมแลกสิทธิพิเศษต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ powerpass dot kingpower dot com และ ไลน์ Official Account at kingpower พิเศษเฉพาะสมาชิก Power Pass ได้ลุ้นรางวัลใหญ่แห่งปี รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรถยนต์ Lexus รุ่น เอ็น เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอส Luxury และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สามล้านหกแสนบาท สิ้นสุดกิจกรรมชิงโชคถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพบกันที่ King Power รางน้ำ วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จะรู้มากไม่ใช่ประเด็นแต่ทำมากต่างหากเป็นประเด็นสำคัญพระเจ้าเลยทิ้งท้ายว่าทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
อืม
มันตอบคอมเมนต์กูหรือยังวะมันตอบคอมเมนต์กูแล้วเลยกูกลับไปด่ามันก่อนทีนี้ก็เลยว่ากูไม่น่าสมาธิแล้วกูลุกไปตอบคอมเมนต์มันต่อดีกว่าสุดท้ายก็นั่งสมาธิไม่ได้เพราะอะไรเรามีความกังวลเต็มไปหมด
เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ไทยทิป mini size ขนาด สามสิบ กรัม มีวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เออคนเวลาจะมาสอนธรรมะอาจารย์บางทีก็ต้องบอกโหอ่านพระไตรปิฎกมาหรือไปศึกษานู่นนี่นั่นอาจารย์ศึกษาอะไรยังไงมาบ้างอะถึงมาสอนธรรมะมาด่าเขาได้อะ
อาจารย์ก็อ่านห้าเล่มจากพระโอษฐ์เริ่มต้น
อืม
คือตอนอาจารย์บวชเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็มีอ่านพระไตรปิฎกแต่อ่านแบบผ่านๆนะอ่านไปเรื่อยเปิดภาพบ้างผ่านบ้างก็เอาออกมาทั้งตู้เลยหรือออกมาสี่สิบห้าเล่มตอนนั้นอาจารย์อ่านฉบับหลวงแล้วก็เหมือนอ่านแบบไม่ค่อยเข้าใจอย่างงงๆเพราะเป็นภาษาโบราณมากแต่หลังมาเราก็ไปเจอห้าเล่มจากพระโอษฐ์ที่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านแปลไว้เป็นเรื่องๆ
อืม อืม อืม
ครับ
ก็เลยไปดึงเอาห้าเล่มมันมีแค่ห้าเล่มแต่ห้าเล่มเนี่ยตั้งสูงขนาดนี้เราก็รู้สึก
ใช่
อืม
ว่าโอเค
ใช่
อย่างน้อยมันก็ดีกว่าสี่สิบห้าเล่มในตู้แล้ววะ
เออ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเอามาอ่านก็เริ่มค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยจนที่สุดเราอ่านจนจบเราก็เริ่มเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามากขึ้น
ครับ
แล้วตอนหลังมาเราก็ออกมาใช้ชีวิตทางโลกก็เริ่มหลุดลุ่ยไปอีกคือศึกษาแต่ไม่ปฏิบัติไม่ลงมือทำอะไรเลยเราก็เลยเริ่มหลุดลุ่ยไปก็เริ่มไปเป็นหมอดูร่างทรงหลุดลุ่ยไปก็เลยเอาคำสอนเนี่ยแค่รู้แต่ละลดละเลิกอะไรไม่ได้เลยแ
เออ
อื
ต่หลังมาก็เริ่มมาศึกษาใหม่ก็มาเจอพุทธวจนะ
ม อืม
วัดนาป่าพงพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เริ่มศึกษาพุทธวจนะพอเราศึกษาพุทธวจนะทีนี้ก็เริ่มกลับมาใหม่เริ่มกลับมาพอเราเริ่มกลับมาเราเริ่มเข้าใจว่าศาสตร์หมอดูร่างทรงของเรามันเริ่มไม่โอเคแล้วมันเริ่มไม่ถูกต้องตามหลักคำสอนทีนี้ก็เริ่มกลับมาอ่านเริ่มอ่านพระเล่มจากพระโอษฐ์หลวงพ่อพุทธทาสใหม่ก็เริ่มลื้อเลยอ่านแล้วก็ทีนี้เริ่มลงมือปฏิบัติ
อืม
พอเวลาลงมือปฏิบัติเราก็เริ่มเห็นจริงตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเมื่อเราลงมือปฏิบัติทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุ
เออ
เมื่อไม่มีเหตุผลย่อมตามมาไม่ได้เมื่อเหตุดับผลย่อมดับตามไปด้วยมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มลงมือปฏิบัติจริงจังและเราก็เห็นตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะอะไรก็แล้วแต่จะรู้มากไม่ใช่ประเด็นแต่ทำมากต่างหากเป็นประเด็นสำคัญเหมือนคนรู้ทฤษฎีจบปริญญาตรีใหม่ๆโอ้เก่งมากเกียรตินิยมระดับหนึ่งแต่เวลาลุยงานจริงไม่เคยทำงานใหม่รู้เรื่องรู้ราวไม่เข้าใจ
ครับ อืม
เหมือนคนจบทหารมาใหม่ๆจบตำรวจมาใหม่ๆทฤษฎีแน่นหัวแต่ไม่เคยออกรบกับเขาจริงๆไม่
ครับ
อืม
เคยเข้าใจบริบทสังคมมันก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตามสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มา
อืม
แต่พอเวลาตัวเองเริ่มเข้าไปสู่ประสบการณ์จริงๆเริ่มไปลุยจริงๆเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยมันใช้การจริงไม่ได้เหมือนคนเรียนการตลาดทำงานการตลาดมาเรียนรู้การตลาดมาแต่ไม่เคยลงงานจริงพอเวลามันวางแผนทุกอย่างวางแผนมาอย่างดีแต่เวลาลงมือทำจริงเหตุปัจจัยแวดล้อมรอบข้างมันเยอะแยะไปหมดื
อืม อ ม
มันอาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ได้มันอาจจะไม่ได้ยอดขายตามความเป็นจริงก็ได้ลูกค้าอาจจะไม่เป็นตามที่มันโฟกัสก็ได้สุดท้ายถ้ามันจะยึดแต่ทฤษฎีไม่แก้ไข
ฮะ
การปฏิบัติเบื้องหน้าสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดก็จะกลับมาเป็นตัวเราเองเพราะเรายึดมั่นถือมั่นกับหลักธรรมตัวนั้นมากเกินไปพระพุทธเจ้าเลยทิ้งท้ายว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
อืม
คือมันรู้แล้วมันต้องปฏิบัติด้วยไง
อืม เออ
พอปฏิบัติไปมันจนบ่อยมันจะชิน
ใช่ถูกต้อง
เหมือนอาจารย์เนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งไหม คือเวลาถามไปอ่ะ จะสามารถยกคำสอนมาได้เลยทันทีอ่ะ
เออ
อืม
แปลกไหม วินาทีเดียวปุ๊บมาเลยอ่ะ
เออ เออ
เออ Data ขอผมขอผ่าสมอง
<laughs> เออ
<laughs> มันเป็นความชินความชิน
แล้วเริ่มปฏิบัติ
เออ
เริ่มยังไงอาจารย์ จะเริ่มตรงไหนก่อนอะ
อันดับแรกคือเริ่มศึกษา ศึกษาให้รู้หลักจริงๆก่อนว่าหลักอริยสัจสี่จริงๆคืออะไรทุกข์คืออะไร ต้นเหตุของไอ้สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คืออะไร แล้วเวลามันดับมันดับไปแบบไหน
อืม
แล้วใช้วิธีอะไรในการดับ
ครับ
เนี่ยเรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าเราเข้าใจตัวนี้แล้วเวลาลงมือปฏิบัติเราจะรู้เลยว่า ไปนั่งสมาธิแล้วกูจะดับอะไรวะ
อืม
บางคนไปนั่งสมาธิหลับตา เขาบอกว่าให้ดับให้ดับดับอะไรวะ
เออ
มันไม่รู้อ่ะไปนั่งรู้ลมหายใจรู้อะไรอ่ะรู้ทำไมทำไมต้องรู้ลมแต่ความเป็นจริงมันต้องเข้าใจหลักว่าอย่างสมมุติเราไปนั่งสมาธิเดินจงกรมเรานั่งสมาธิเพื่อละอะไรละกามละความอาฆาตพยาบาทละความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นเราทำได้ไหมในขณะเราคิดเนี่ยใจมันคิดพยาบาทคนอื่นสมมติวันนี้ไปนั่งเล่นโซเชียลพิมพ์ในคอมพิวเตอร์พิมพ์ในโทรศัพท์มือถือ
อืม อืม
ครับ
เนี่ยมันบริจาคจริงมันโกงจริงแน่นอนเลย ไอ้คนหนึ่งมันก็มาโต้เราไม่จริงหรอกมึงอย่ามามั่วมึงไม่มีหลักฐานจริงแล้วก็บอกว่าแล้วมึงมีหลักฐานเหรอมึงสิมีมึงต่างคนต่างด่าตีกันไป
อืม
เออ
ทีนี้เวลากลับมาปฏิบัตินั่งสมาธิใจมันแหละมันจะกลับไปคิดไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้นี้ละเ
อืมเออ
อื
พราะอะไรมันพยาบาทอยู่ไงใจมันจะดีดตัวขึ้นมามันเป็นพยาบาทพอเวลามันดีดตัวขึ้นมามันตอบคอมเมนต์กูหรือยังวะมันตอบคอมเมนต์กูแล้วเลยกูกลับไปด่ามันก่อน
ม
เออ
ทีนี้ก็เลยว่ากูไม่นั่งสมาธิแล้วกูลุกไปตอบคอมเมนต์มันต่อดีกว่าสุดท้ายก็นั่งสมาธิไม่ได้เพราะอะไรเรามีความกังวลเต็มไปหมดเพราะนั้นคนนั่งสมาธิแรกๆเนี่ยจะไม่สงบหรอกนาทีเดียวนั่งหลับตาไปหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเออวันนี้พอประมาณแล้วเราน่าจะได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ววันนี้นั่งมานานมากลืมตาขึ้นมา
เออ
หนึ่งนาที ผ่านมานาทีเดียวแต่มันรู้สึกว่านานมากเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยไปมัวแต่คิดเลื่อยเปื่อยเพลินไปกับ
เออ
อ
อารมณ์ไม่มีสติอืยู่กับปัจจุบันมันรู้สึกว่าผ่านเวลาเนี่ยมันผ่านไปแต่ความเป็นจริงระยะเวลามันไม่ได้ไปไหนเลย
ม
ก็ อืมก็
มันไม่ขยับไปไหนเนี่ยแหละปัญหาเพราะอะไรเพราะเรายังมีสติจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะไม่ได้ถ้าในมุมมองของพระสายป่าวงกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นก็จะสอนให้คิดอยู่แค่คำเดียว
อา
ครับ
คือคิดคำว่าพุทโธ
อืม
แค่นี้เลยเพราะอะไรมันเป็นกุศลอยู่ในขณะปัจจุบัน
อืม
ถ้าคิดพุทโธอยู่มันจะคิดไหลไปเรื่องอื่นไม่ได้
โอ
อื้
เออ เอาไปปฏิบัติได้เลยนะ
ม อืม อาจารย์บางคนนะมีทุกอย่างเลย บ้านรถหน้าที่การงาน
อืม อืม
แต่ชีวิตเหมือนว่างเปล่าอะ
คนเราความอยากหรือตัณหาเนี่ยไม่มีคำว่าอิ่มท้อง
อืม
มันจะกลืนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็มท้องมันสามารถตักตวงความอยากตัวนี้ได้เรื่อยๆ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อ โดยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ฉลองฮาโลวีนไปกับโปรสุดคุ้ม ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดไทยทิปช็อป
อาจารย์บางคนนะมีทุกอย่างเลย บ้านรถหน้าที่การงาน
อืม อืม
แต่ชีวิตเหมือนว่างเปล่าอะ เออ มัน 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 มันเพราะอะไรอะ ที่ ที่รู้สึกอย่างนั้นน่ะ
ว่างเปล่าจริงเหรอคำถามมันว่างเปล่าหรือมันคิดเอาเอง
อืม เออ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่มีหรอกคำว่าว่างเปล่าถ้ามันว่างเปล่าจริงมันจะไม่ทุกข์ร้อน
ครับ
อืม
แสดงว่ามันกอบโกยทุกอย่างเอามาเข้าในใจของตนเองแล้วตอบสนองต่อความต้องการในใจมันไม่ได้มันเลยยังรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวแล้วยังรู้สึกว่าอยากได้สิ่งที่ตอบสนองแต่มันยังมีหลายอย่างไม่ได้บางคนมีเงินมีบ้านมีทองมีรถมากมายแต่มันตอบสนองความต้องการทางด้านอำนาจไม่ได้
อืม เออ
มันไม่มีอำนาจในการต่อรองคนนี้มันไม่มีอำนาจในการสั่งการคนนี้คนนี้เหนือกว่ามันใหญ่กว่ามันแต่จนกว่ามันแต่มีอำนาจมากกว่ามันอยากได้อำนาจตัวนี้แต่มันได้อำนาจไม่ได้มันก็ต้องก้มหน้ายอมรับไปบางคนเนี่ยรวยล้นฟ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่มีแต่เงินแต่ขาดอำนาจในการบัญชาการเขาก็พยายามเอาเงินตัวนี้ไปยัดเยียดเพื่อเอาอำนาจเนี่ยมาใส่ตนเองแต่สุดท้ายแล้วอำนาจเป็นของเขาไหม
อืม
อืม
ไม่อำนาจก็เป็นของคนอื่นแต่เขาแค่ไปซื้อเอามาชั่วคราวเช่าเอาอำนาจของแต่ละคนเนี่ยเพื่อมาตอบสนองต่อความต้องการของตนเองแล้วอำนาจก็ผลัดเปลี่ยนไปแล้วทุกครั้งที่ผลัดเปลี่ยนอำนาจเขาก็ต้องเอาเงินไปยัดไปจ่ายมาอยู่ดีเพื่อตอบสนองต่อความสุขและความต้องการของเขาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนเราความอยากหรือตัณหาเนี่ยไม่มีคำว่าอิ่มท้อง
อืม อืม อืม
มันจะกลืนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็มท้องมันสามารถตักตวงความอยากตัวนี้ได้เรื่อยๆเราทุกคนถ้ายังไม่ถึงความเป็นอริยบุคคลขั้นอรหันต์มันจะไม่มีทางเลยที่เราจะหมดความอยากได้พระพุทธเจ้าบอกว่าตัณหาเป็นความอยากเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการกอบโกยเข้าหาตัวเอง
อืม เออ
ครับ
เออ
แล้วเมื่อมันกอบโกยเข้าหาตัวเองแล้วมันตอบสนองไม่เต็มที่มันก็จะเกิดความทุกข์ร้อนแต่ถ้าเราทำในทุกอย่างที่เราตอบสนองต่อความต้องการตัวเองด้วยการใช้ฉันทะ
อืม อืม
คือความพอใจเราพอใจในการทำสิ่งนี้พอใจในการการเห็นเขาเป็นแบบนี้ถ้าเราแค่พอใจไม่ไปมีความอยากเขาจะดีหรือไม่ดีเราจะพอใจในสิ่งเขาก็เป็นสมมุติเรามีสามีภรรยาสามีภรรยาเราเป็นคนสันดานแบบเนี้ยเออเราพอใจแล้วกันในเมื่อเราบอกเขาแล้วสอนเขาแล้วแต่เราทำได้แค่นี้เราเลยพอใจที่จะยอมรับว่าเขาเป็นของเขาเช่นนั้นเอง
เอ
อืม
เราจะไม่อยากเปลี่ยนแปลงเขาเมื่อไม่อยากเปลี่ยนแปลงเขานี่แหละจะเกิดความสุขในการอยู่ร่วมกับคนคนนี้เพราะอะไรเรายอมรับนิสัยเขาได้เพราะ
อ เออ
อืม
อะไรเราอาศัยฉันทะคือความพอใจแต่ถ้าเราอาศัยตัณหา ทำไมไม่เป็นแบบนี้วะทำไมจะกินอันนี้ไม่กินอันนี้อ่ะทำไมซื้อต้องซื้ออันนี้ไม่ซื้ออันนู้นอ่ะเราจะอยากตลอดเวลาเพื่ออะไรตอบสนองต่อความต้องการของเราใช้ชีวิตยังไงก็ไม่มีความสุขเพราะอะไรอยากเท่าไหร่ก็ถมไม่เต็ม
เออ นี่ฉันทะกับตัณหานี่มันใกล้กันนะ
เออ
ใช่
อืม
คือมันดูแล้วมันเหมือนอยาก แต่ฉันทะมีแล้วเกิดประโยชน์แต่ตัณหามีแล้วกลับเป็นโทษ
ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นอยากยังไงที่เป็นอยากให้ไปเป็นฉันทะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่อยากแล้วมาเป็นตัณหา เออ
ฉันทะเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเอาออก
ครับ
ตัณหาเป็นลักษณะของการกอบโกยเข้ามา
อ
อืม
เพราะฉะนั้นการกอบโกยเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองต่อความต้องการเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแล้วมันตอบสนองต่อความต้องการของเราแล้วถ้ามันตอบสนองแล้วแต่มันดันตอบสนองไม่ได้ถ้าทุกข์นั่นแหละตัณหาแล้ว
า
อะไรก็ตามเดินไปสู่ความทุกข์เรียกว่าตัณหาหมดแต่ถ้าฉันทะเป็นความพอใจเรียกว่าเอาออก
อืม
ครับ
เอาออกคืออะไรอยากให้เขาเป็นแบบความต้องการของเราไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นพอใจในสิ่งที่เขาต้องการแล้วกันพอใจในสิ่งที่เขามีเขาเป็นแล้วกันไม่ใช่พอใจตามสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายตัวนี้มันจะเปลี่ยนคือเอาออกคือเอาอะไรเอาตัณหาออกจากใจเราอยากแต่เขาไม่อยากโอเคให้เขาอยากไปตามความต้องการของเขาแล้วกันเราไม่ตอบสนองต่อความอยากของตัวเองเพราะนั้นถ้าเราตอบสนองต่อความอยากของตัวเองมันจะกลายเป็นตัณหา
อืม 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 อืม
King Power Delights and Surprises More Power More Possibilities with Power Pass King Power ฉลองครบรอบ สามสิบหก ปี สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ สู่ Power Pass ระบบสมาชิกรูปแบบใหม่ สมัครฟรีไม่มีวันหมดอายุ พร้อมเอกสิทธิ์เหนือระดับให้กับสมาชิก ยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งให้ได้ถึง สี่ ได้ ได้ง่ายทุกการช็อป ยี่สิบห้า บาท รับการาดสูงสุดคูณ สาม ได้มาก รับส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกวัน แลกรับการาด reward จากเครือ King Power และพันธมิตรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แบรนด์ชั้นนำ ได้ไม่มีที่สิ้นสุดกับเอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะสมาชิก Power Pass อาทิ บริการและกิจกรรมสุด Exclusive ส่วนลดและโปรโมชั่นสุดพิเศษ สิทธิประโยชน์ Birthday Celebration Cashback แบบจัดเต็ม ที่จะคัดสรรให้สมาชิก Power Pass สมัครสมาชิกได้ง่ายๆ ไม่มีวันหมดอายุฟรี ทาง powerpass dot kingpower dot com และ ไลน์ Official Account at King Power พิเศษเฉพาะสมาชิก Power Pass ได้ลุ้นรางวัลใหญ่แห่งปี รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรถยนต์ Lexus รุ่น เอ็น เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอส Luxury และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สามล้านหกแสนบาท สิ้นสุดกิจกรรมชิงโชค ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วพบกันที่ King Power รางน้ำ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แต่นี่มีอีกนะ กลัวแก่มากค่ะอาจารย์ อายุ ห้าสิบละแต่อยากหน้าอายุ
เออ
ยี่สิบห้า แต่ก็กลัวศัลยกรรมกลัวเจ็บ อาจารย์แนะนำที โอ้โห
เอ อ
มึงไปตายเถอะไป ตายแล้วเกิดใหม่ง่ายกว่ากูว่าเรื่องเยอะเรื่องมากก็จะมีคนเข้ามาจีบอยากขอคุยส่วนตัว อยากขอจีบอย่างอะไรในไลฟ์สดก็มีขออาจารย์ทำผัวอย่างเงี้ยอยากได้อาจารย์ทำผัวจังเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายมันจะพุ่งตัวไงมันจะอย่างอื่นแข็งแทนแล้วตอนเนี้ยมันไม่ใช่ใจแข็งแล้ว
มือแข็ง
มือแข็งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะลั่นเนี่ย
ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
Amarin Tiwi.